ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายอิชิสไตล์ประจำวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ประเด็นเยอะแยะมากมายด่วนประเด็นใหม่มาแล้ว ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอาจจะบินไปกาตาร์พร้อมกันไม่ได้นะโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่น มาสดาอิชิอินอกจากจะเป็นทีมเดียวในบรรดาทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ยังไม่ได้เดินทางสู่ประเทศกาตาร์ล่าสุดนั้นทัพช้างศึกเจอประเด็นใหม่เมื่อมีการเปิดเผยจากรายการเซนส์ฟุตบอลทีมชาติไทยอาจจะเดินทางสู่ประเทศกาตาร์พร้อมกันไม่ได้เนื่องมาจากว่าการจองตั๋วเครื่องบินอาจจะได้ตั๋วบินพร้อมกันได้ไม่ทั้งหมดในครั้งนี้จึงต้องแบ่งแยกออกเป็นสองกลุ่มเดินทางคนละเวลากันแต่เวลาจะไล่เลี่ยกันไม่ต่างกันมากมายนักโดยออกเดินทางในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ไฟล์หนึ่งทุ่มกับไฟล์สองทุ่มคาดว่าคงไม่ได้มีปัญหามากนักในเรื่องของการเดินทางและการขนอุปกรณ์ต่างๆของทีมชาติไทยเป็นว่างานนี้ยังไม่ได้เริ่มแข่งนะฮะก็เริ่มมีปัญหากันแล้วเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้จะร่วมกันฝ่าฟันออกไปได้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาเรื่องยังไงงานนี้นะฮะบอกได้เลยนะว่าพอรีนงามพริ้งถึงประเด็นเอกนิษฐ์ต่างจากแข้งญี่ปุ่นของลิเวอร์พูลอย่างไรโดยงานนี้ทางจากประเด็นร้อนเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกจากอุระวะเรดแจ้งถอนตัวทีมชาติไทยชุดลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ด้วยเหตุผลที่ต้องเข้าร่วมปรีซั่นกับทีมอุระวะเรดไดมอนด์เนื่องจากว่าสถานการณ์ทีมมีการเปลี่ยนกุนซือคนใหม่ล่าสุดนั้นมาดามป้อพอรินงามพริ้งหนึ่งในผู้ท้าชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลไทยได้พูดถึงประเด็นร้อนดังกล่าวในการถอนตัวทีมชาติของเอกนิษฐ์ปัญญาเทียบกับแข้งญี่ปุ่นของสโมสรลิเวอร์พูลบอกว่ามีความต่างกันยังไงซึ่งพอลินงามพริ้งก็มองประเด็นเอกนิษฐ์ปัญญาถอนตัวทีมชาติไทยว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราและสามารถมองได้สองมุมมองทั้งในมุมนักเตะและก็ในมุมมองแฟนบอลทำไมนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นเขายอมทิ้งโอกาสกับลิเวอร์พูลมาเล่นกับทีมชาติก่อนในครั้งนี้นั่นเป็นเพราะเขามองว่าศักดิ์ศรีในการเล่นทีมชาติญี่ปุ่นมันมีโอกาสที่จะต่อยอดในวิชาชีพเขาได้มากกว่าแต่สำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นข้อยกเว้นเพราะมาตรฐานมันแตกต่างกันอยู่แล้วท้ายที่สุดแล้วพอรินงามพริ้งมองว่าหน้าที่ในการเพิ่มคุณค่าของทีมชาติต้องเป็นหน้าที่ของคนที่จะเข้ามาบริหารฟุตบอลไทยหลังจากนี้นั่นเองครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรประเด็นของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญายังไม่จบเท่านี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงสุพนัทเปิดใจถึงประเด็นเอกนิษฐ์ปัญญาถอนตัวทีมชาติไทยพร้อมชี้ทีมที่น่ากลัวที่สุดเอเชียนคัพรอบแบ่งกลุ่มในวันนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางศุภณัฏฐ์เหมือนตาหนึ่งในนักเตะไทยจากทางยุโรปนะฮะสโมสร โอ เอช บริเวนเปิดใจรู้สึกเสียดายทีมชาติไทยที่ขาดนักเตะที่เก่งอย่างทางเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาโดยเป้าหมายในศึกเอเชียนคัพเราก็อยากจะเข้ารอบต่อไปหรือเข้ารอบให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ส่วนทีมที่น่ากลัวที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มน่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียครั้งนี้การที่เราไม่มีธีรศิลป์แดงดาและกระแสข่าวที่ผมถูกมองว่าจะทดแทนกันได้นั้นผมบอกว่าแน่นอนว่ามันมีความกดดันอยู่แล้วแต่ผมเองก็พยายามที่จะไม่คิดอะไรมากมายก็พยายามทำผลงานของตนเองตรงนี้ให้ดีที่สุดนะส่วนถ้าถามว่าฐานะนักเตะที่มารับใช้ทีมชาติผมรู้สึกยังไงก็ดีใจครับไม่ว่าทีมชุดไหนก็ดีใจอยู่แล้วที่ติดทีมชาติไทยส่วนการไม่มีเอกนิษฐ์ปัญญาน่าเสียดายครับเพราะพี่เขาเป็นนักเตะที่เก่งและก็ดีทุกคนรู้อยู่แล้วในการไม่มีพี่เขาคงต้องพยายามหาผู้เล่นที่สามารถทดแทนกันได้ครับในครั้งนี้สำหรับทางทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือมาสดาอิชิอิอยู่กลุ่ม เอฟ ร่วมสายกับทางซาอุดิอาระเบียคีร์กิสถานและก็โอมานทีมชาติไทยประเดิมเกมแรกพบกับทางคีร์กิสถานทีมอันดับที่เก้าสิบแปดของโลกวันที่สิบหกมกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีณสนามอับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียมในครั้งนี้ก็ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับโฟแบร์รับดีใจที่ได้เข้าแคมป์ช้างศึกชุดยูยี่สิบสามปีหวังต่อยอดการเล่นร่วมกันกับเพื่อนๆอีกครั้งซึ่งงานนี้อนันต์ยอดสังวานแนวรุกทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีเปิดใจหลังหายเจ็บกลับมาเข้าแคมป์เก็บตัวทีมในช่วงเดือนมกราคมได้แล้วโดยฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทั้ง ยี่สิบเจ็ด รายลงฝึกซ้อมครั้งแรกในแคมป์เก็บตัวของเดือนมกราคมณสนามภายในยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่โดยเน้นไปที่การปรับสภาพร่างกายเพื่อจะให้เหมือนช่วงปริซันรวมถึงการทบทวนคอนเซปต์การฝึกซ้อมที่ผ่านมาก่อนจะลงอุ่นเครื่องสามนัดส่วนด้านอนันต์ยอดสังวานแข้งแนวรุกของทีมเปิดใจก่อนการฝึกซ้อมนะว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้โอกาสกลับมาติดทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีอีกครั้งหลังจากที่ต้องพลาดไปในแคมป์ครั้งก่อนเพราะสภาพร่างกายนั้นยังไม่สมบูรณ์แบบแต่ตอนนี้ร่างกายผมฟิตสมบูรณ์แล้ว โดยผมคิดว่าการบาดเจ็บครั้งล่าสุดก็น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีของตัวผมเพราะมันเป็นครั้งแรกที่ผมต้องเข้ารับการผ่าตัดมันเลยทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นและผมเองก็รู้สึกปลาบปลื้มใจในตอนนัดสุดท้ายที่เพื่อนร่วมทีมให้กำลังใจผมหลังยิงประตูได้และเข้ารอบสุดท้ายตามที่เราสัญญากันไว้การกลับมาติดทีมชาติครั้งนี้ก็ต้องพยายามทบทวนคอนเซปต์อีกครั้งที่เราเคยเล่นด้วยกันและพยายามต่อยอดให้มันดีขึ้นไปอีกครั้งและตัวผมเองก็พยายามเต็มที่เพื่อที่จะได้ติดทีมชาติไปลุยโอลิมปิกเกมที่ประเทศกาตาร์ครับก็ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะสำหรับทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีนั้นมีโปรแกรมต้องทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ช่วงเดือนเมษายนโดยอยู่กลุ่มอาซีร่วมกับซาอุดิอาระเบียอิรักและก็ทาจิกิสถานโดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้วันที่ สิบหก เมษายนนะฮะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทยที่ณสนามบินอาซาอุชบินอับดุลรามานสเตเดียมไทยพบอิรักวันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย อับดุลราบินคาลิฟาสเตเดียม ไทยพบซาอุดิอาระเบีย และวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามซาอุดบินอับดุลรามานสเตเดียม ไทยพบกับทางทาจิกิสถานนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไง ถึงเวลาล่าสามแชมป์สายฟ้าเกือบดับแต่กลับมาได้ บุรีรัมย์พวกเขามาแล้ว โดยการนี้ทางด้านของฤดูกาลที่ว้าวุ่นของบุรีรัมย์ในรอบหลายปีหลัง เห็นจะเป็นซีซั่น สองพันยี่สิบสาม นะฮะ เพราะพวกเขามีการขยับปรับเปลี่ยนกุนซืออย่างทางรวดเร็ว จากทางมาสดาอิชิมาเป็นอาร์เธอร์ปาปาส แถมยังกระเด็นตกรอบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทั้งที่เป็นทีมที่วางอยู่ในโถที่หนึ่งของรอบแบ่งกลุ่มชนิดที่ช็อกแฟนบอลที่ตั้งความหวังไว้กับรายการนี้ ไม่เพียงเท่านั้น การป้องกันสามแชมป์จากสามรายการ เพื่อสร้างหน้าประวัติศาสตร์เป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกัน เริ่มต้นได้ไม่สวยมากมายนัก แชมป์ไทยลีก แปด สมัยคือปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ทว่าในเลกแรกช่วงเริ่มต้นหลังจากจบเกมที่ ห้า นะฮะ พวกเขาไม่เคยเข้าใกล้ตลาดตำแหน่งจากฝูงอีกเลย โดยเฉพาะการพ่ายแพ้ในเกมแรกให้กับทางการท่าเรือ หนึ่งต่อสี่ นับเป็นการแพ้ยับที่สุดในเกมลีกอันดับที่สองของสโมสรปี สองพันสิบเก้า แพ้เชียงรายไป ศูนย์ต่อสี่ ปี สองพันยี่สิบสาม แพ้การท่าเรือ หนึ่งต่อสี่ ปี สองพันสิบหก แพ้เมืองทองไป ศูนย์ต่อสาม และปี สองพันสิบสี่ ก็แพ้ บี จี ไป ศูนย์ต่อสาม ส่งผลให้อันดับตารางคะแนนตามหลังแบงคอกนะฮะ แบบไม่เห็นฝุ่น แต่หลังจากนั้นผลงานของทั้งสองทีมก็สวนทางกันจนในเกมนัดปิดฉากเลกแรกบุรีรัมย์นะฮะ เป็นฝ่ายเอาคืนแบงคอกแบบทบต้นทบดอกไปเลย ดอกแรกพวกเขาเป็นทีมแรกในไทยลีกที่เอาชนะแบงคอกในช่วงซีซั่นนี้ แถมเกิดขึ้นที่ทรูสเตเดียมหลังจากที่ช่วงซีซั่นก่อนแข้งเทพนะเป็นทีมแรกที่เปิดซิงชนะทัพสายฟ้าหักอกแชมป์ไร้พ่ายในรังเหย้าแห่งนี้ ดอกต่อมานี่คือการล้างตาในศึกไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพที่ทางบุรีรัมย์พ่ายแบงคอกไป ศูนย์ต่อสอง ในช่วงก่อนจะเปิดฤดูกาลดอกสุดท้ายคือการกลับมาลุ้นแชมป์เต็มตัวในเลกที่สอง ขยับขึ้นมารั้งจ่าฝูงลดช่องว่างลงเหลือสี่แต้มเรียกได้ว่าการลุ้นสามแชมป์สามปีติดมีความหวังที่สุดแล้ว เนื่องจากอีกสองรายการทีมดังของแดนอีสานยังอยู่ในเส้นทางบอกได้เลยว่าครบกันหมดเลยนะ โดยแชมป์ เอฟ เอ คัพ หกสมัย สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แชมป์ลีกคัพ เจ็ดสมัย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หากมีอะไรมาเกี่ยวเยียวยาจิตใจ และการประตกรอบ เอ ซี แอล เห็นทีปีนี้จะป้องกันสามแชมป์จะดูเป็นเป้าหมายที่ท้าทายและหากทำได้นะ ประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์จะถูกจารึกในวงการลีกไทยไปตลอดกาลเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ